สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกๆท่านมารับชมเรือในพระราชพิธีขบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
바라본 순간 나도 모르게 숨이 헉 하고 외쳐.
ค่ะนี่คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะ เรือลำนี้สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเสร็จในปีพุทธศักราช 2454 ค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
เรือลำนี้นะคะ คือเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2457 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โขนเรือนะคะ จะเป็นพญาอนันตนาคราชหรือนาคเจ็ดเศียร ลำเรือภายนอกนะคะ จะทาด้วยสีเขียว ภายในจะทาด้วยสีแดง โดยปกติจะเป็นเรือพระที่นั่งรอง หรือเรือเชิญกฐิน
เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่ 9 สร้างขึ้นในวโรกาสที่รัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี พุทธศักราช 2539 ค่ะ
เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงที่ประทับบนเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชกิติยาภา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีรัตน์ค่ะ
ส่วนลำนี้นะคะคือเรืออสุรวายุภักษ์ โขนเรือเป็นครึ่งยักษ์ครึ่งนก ส่วนบนเป็นยักษ์ส่วนล่างเป็นนก องค์เป็นสีม่วง ลักษณะและขนาดของลำเรือจะใกล้เคียงกับเรืออสุรปักษิณนะคะ เรืออสุรวายุภักษ์นะคะ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2508 ทดแทนลำเดิม ซึ่งสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ
เรือลำนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าเรือครุฑเหินเห็จค่ะ สร้างขึ้นเมื่อสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ เรือลำนี้พระเจ้าอยู่หัวจะเป็นผู้รับสั่งให้ใครเป็นคนประทับค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทหารชนชั้นสูงนะคะ
เรือเอกชัยเหินห่าว สร้างขึ้นในพุทธศักราช 2508 สร้างทดแทนเรือลำเดิมในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ลักษณะเรือเป็นรูปดังสูงอ่อนขึ้นไปค่ะ ลักษณะตรงรับปิดทองด้วยลายเหรา เป็นเรือที่นำพระที่นั่งสุบรรณหงส์ค่ะ ต่อมาใช้ให้ข้าราชการชั้นสูงนั่งค่ะ
เรือกระบี่ปราบเมืองมารนะคะ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2510 ทดแทนลำเดิมที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 ค่ะ ปัจจุบันใช้เป็นที่นั่งของข้าราชการชั้นสูงค่ะ ชื่อเรือและลักษณะของโขนเรือนะคะทำให้รู้ว่าเป็นหนุมาน ซึ่งเป็นทหารเอกของพระรามค่ะ
เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ค่ะ
การแต่งกายของพนักงานประจำเรือในพระราชพิธี 1. ชุดพนักงานเห่ เป็นชุดที่ใช้ในเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช 2. ชุดนายเรือพระที่นั่ง เป็นชุดพระที่นั่งสุวรรณหงส์ 3. ชุดฝีพายเรือพระที่นั่ง ยกเว้นพระที่นั่งอนันตนาคราช 4. ชุดนายเรือ 5. ชุดฝีพายเรือรูปสัตว์
ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นเครื่องดนตรีในการกาดเห่เรือนะคะ จะมีกลองมโหระทึก กรับ สัง แตรฝรั่งนะคะ ปี่ชวาค่ะ กลองชนะ และแตรงอนค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้จากพวกเราในคลิปนี้ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย